เด็กน้อยทั้งหมดยืน บัณฑิตน้อยกล่าวคำกลอนระลึกพระคุณ คุณพ่อ คุณแม่ และคุณครู เป็นผู้ให้ลูกได้เกิดประเสริฐนัก เจ้าฟูมฟักดูแล แผ่วงกว้าง พระคุณพ่อแม่ยิ่งใหญ่ ให้คุ้มครองขอกราบกรานใจรักจากลูกน้อยกราบขอขอบคุณครูผู้สอนศิษย์จนรู้คิดจำเริญวัยไม่ท้อถอยขอสัญญาณวันนี้ที่รอคอยบัณฑิตน้อยจะเติบใหญ่และใฝ่ดี บัณฑิตน้อยกล่าวคำปฏิญาณตนของนักเรียน ข้อ 1 ข้าพเจ้าจะตั้งใจเรียน ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะเชื่อฟังคุณพ่อ คุณแม่ และคุณครู ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะเป็นเด็กดีของสังคม บัณฑิตน้อยร้องเพลงขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา คุณจิตเป็นหนักหนาก็ขอพระคุณขอขอบพระคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณาสละเวลาและความรู้มาให้ บัณฑิตน้อยไม่มีอะไร บัณฑิตน้อยไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจากขอบคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา